สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีการวัดขนาดของจุลินทรีย์นะครับ ด้วย Stage Micrometer นะครับ หน้าตาของ Stage Micrometer ก็จะ ประกอบด้วย สอง อย่างก็คือ ตัวนี้จะเป็น Stage Micrometer ครับ อยู่ในกล่องนี้นะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้ร่วมกันก็คือ Ocular Micrometer นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสอนว่าใช้ยังไงนะครับ ขั้นแรกเราจะต้องมีกล้องจุลทรรศน์นะครับ ตรงนี้เสียบปลั๊กได้เลยครับ อ่า ครับ ก็เป็นการประกอบ Ocular Micrometer นะครับ ใส่เข้าไปในเลนส์ใกล้ตาตรงนี้ วิธีทำก็คือ อ่า เลนส์ใกล้ตาเนี่ยมันจะมีสองฝั่งเนาะ ฝั่งหนึ่งสามารถถอดได้ อีกฝั่งหนึ่งไม่สามารถถอดได้นะ น้องๆหยิบฝั่งที่ถอดได้ออกมาปุ๊บ แล้วก็ หมุนตรงนี้ครับ มันจะมีสเกลหมุนออกมาปุ๊บ เราจะเห็นข้างในนะครับ ข้างในจะเป็นเข็มที่ไว้ชี้วัตถุเนาะ ตัวนี้ให้น้องๆหยิบออกมาได้เลย หยิบออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ระวังหาย ก็วางไว้บนหนังสืออะไรก่อนนะครับ แล้วก็ จากนั้นเราก็เอา Ocular Micrometer ออกมานะครับ นี่ จะอยู่ในกระดาษอีกทีนึงเนาะ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามัน มีโอกาสที่จะแตกได้ ถ้าหล่นก็คือแตกนะครับผม อ่า ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ เป็นแผ่นกลมๆแบบนี้นะครับ เราอาจจะเก็บเข็มไว้ในกล่องไว้เหมือนเดิมก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่กันมันหล่นหายเนาะ โอเค แบบนี้นะครับ จากนั้น อ่า นำ Ocular Lens ออกมา แล้วก็ใส่ Ocular Micrometer ลงไปตรงกลางนะครับ เดี๋ยวก่อนพี่ใส่ก่อน อ่า โอเค แบบนี้ ใส่แค่นี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิม ปึ๊บ นี่ แค่นี้นะครับ พอตึง โอเค แล้วก็ใส่เลนส์กลับเข้าไปที่เดิมครับผม จากนั้นมาดูที่ Stage Micrometer นะครับ เราก็นำ Stage Micrometer ออกมา ตัวนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ อย่าทำตกแตกเนาะ เพราะก็ มีราคาที่สูงเหมือนกันนะครับ อ่า ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ อาจจะเช็ดทำความสะอาดก่อนก็ได้นะครับ วิธีเช็ดทำความสะอาดก็ทิชชู่ทั่วไปได้เลยนะครับ แล้วก็เช็ดเบาๆเช็ดรอยนิ้วมือเช็ดคราบ oil ออกไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่เข้าไปตรงที่ stage ของกล้องนะครับ ปรับ stage ลงมาสุดก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ stage micrometer เข้าไปนะครับ ปรับให้อยู่ตรงกลางของลำแสงปึ๊บ จากนั้นทำการเปิดกล้องครับผม ก็เปิดสวิตช์ แล้วก็เร่งแสงไฟขึ้นนะครับ โอเค พอถึงขั้นตอนนี้แล้วให้น้องๆเข้ามาส่องที่ ocular lens นะครับ แล้วก็ปรับตรง ocular lens ให้เป็นอ่า อ่าเราเราจะมองเห็น ocular lens นะครับ เป็นคล้ายๆ เส้นของไม้บรรทัดที่มีสเกลบอกนะครับ จะมีตัวเลขบอก ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือเป็นขีดของสเกลไม้บรรทัด ถ้าน้องๆนึกภาพไม่ออกก็ดูตามในหนังสือได้นะครับ หน้าที่ ยี่สิบห้า เนาะ แล้วเดี๋ยวพี่จะ insert ภาพภายใต้กล้องให้ดูนะครับว่าลักษณะของสเกลของ ocular lens มันจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราปรับ Ocular Micrometer ให้เป็นระนาบ ตรงแล้วนะครับ จากนั้นให้น้องๆส่องเข้าไปแล้วก็ค่อยๆปรับที่ปุ่มปรับภาพหยาบนะครับ จนเห็นสเกลของ Stage Micrometer ซึ่งสเกลของ Stage Micrometer จะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีขีดที่ยาวแล้วก็ขีดที่สั้น เรียงประมาณนี้นะครับ แต่ตรง Stage Micrometer จะไม่มีตัวเลขกำกับเหมือน Ocular Micrometer นะครับ ระหว่างนี้เราก็ ค่อยๆหมุน หมุนตรง stage นะครับ ขึ้นมาให้สุดเนาะ โดยการใช้ Cross Adjustment Knob ตรงนี้นะครับ หมุนขึ้น ปึ๊บ แล้วก็ค่อยๆปรับนะครับ ให้ให้เราเห็นภาพของ สเกลของ Stage Micrometer นะครับ สามารถใช้ปุ่มปรับภาพละเอียดช่วยได้นะครับ เพื่อให้ภาพคมชัดขึ้นเนาะ โอเค ตอนนี้พี่ก็เห็นภาพทั้งสเกลของ Ocular Micrometer แล้วก็สเกลของ Stage Micrometer แล้วนะครับผม แล้วเดี๋ยวพี่ขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ ครับ พอเราเห็นทั้งสองภาพแล้วเนาะ เห็นสเกลทั้งสองสเกลแล้ว ให้เรานำ stage นะครับ เลื่อน stage มาให้ทาบกับเส้นแรกของ Ocular Micrometer นะครับ ก็คือเลื่อนตรงนี้ให้มันตรงกับเส้นแรกตรงนี้ดังรูปนะครับ นั่นนะครับ เลื่อน stage จากข้างล่างให้มาทาบกับ Ocular Micrometer เหมือนรูปตรงนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เราทาบทั้งสองเส้นเท่ากันแล้วนะครับ ดังรูปที่เมื่อกี้นะครับที่พี่ฉายให้ดู จากนั้นให้น้องๆหานะครับว่า เส้นถัดไปที่ทั้ง stage แล้วก็ Ocular Micrometer เนี่ยมันทับกันในเส้นที่สอง อยู่ที่ค่าเท่าไหร่นะครับ บันทึกลงในตารางที่สองนะครับ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ได้เลยนะครับ ในกำลังขยายที่ตอนนี้ที่เราใช้ก็คือ สี่เอ็กซ์ นะครับผม พอบันทึกลงเรียบร้อยแล้วให้น้องๆปรับกำลังขยายไปที่ สิบเอ็กซ์ นะครับ โดยการหมุนปุ่ม revolving nose piece ตรงนี้นะครับผมเพื่อปรับเลนส์ใกล้วัตถุนะครับ ก็หมุนได้เลย ปึ๊บ มันจะลงล็อกดังแก๊กนะครับ จากนั้นทำเหมือนเดิมเลยก็คือทำให้เส้นที่เส้นที่หนึ่งของ stage micrometer ทับกับเส้นที่หนึ่งของ Ocular Micrometer นะครับ เดี๋ยวพี่ขอตัวทำก่อนนะครับ ต่อไปเราก็เลื่อนกำลังขยายไปที่ สี่สิบเอ็กซ์ นะครับผม โดยทำเหมือนเดิมเลย เหมือนเมื่อกี้ก็คือหมุนที่ revolving nose piece นะครับผม โอเค แล้วก็ปรับสเกลของแต่ละ ตัวให้ตรงกันเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมทุกขั้นตอนเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ขอตัวทำก่อนนะครับ โอเคนะครับ ถัดไปเรามาดูวิธีการ วัดขนาดในกำลังขยายที่ หนึ่งร้อยเอ็กซ์ นะครับ วิธีการ วัดกำลังขยายที่ หนึ่งร้อยเอ็กซ์ จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ในกำลังขยายที่สูงสุดของกล้องเนี่ย เราจะต้องทำการหยด immersion oil ด้วยนะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับ immersion oil จะใช้งานคู่กับ กระดาษเช็ดเลนส์ตัวนี้นะครับ วิธีวิธีการปรับกำลังขยายที่ หนึ่งร้อย เท่าให้น้องๆหมุน revolving nose piece ตรงนี้ ให้ตัวของเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยอยู่ระหว่างกึ่งกลางก่อนนะครับ อย่าเพิ่งหมุนเข้าไปสุดนะครับ จากนั้นเราก็หยด immersion oil ลงไปตรงกลางแสง ตรงกลางลำแสง ตรงกลางวัตถุตรงนี้ หนึ่งหยดนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นถึงจะเลื่อนวัตถุในกำลังขยายที่ หนึ่งร้อยเอ็กซ์ เนี่ยเข้ามาตรงที่วัตถุนะครับ ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ส่อง แล้วก็ทำการเทียบสเกลได้เหมือน เหมือนขั้นตอนก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับแล้วพี่ขอตัวนับสเกลก่อนข้อควรระวังตรงนี้นะครับ เวลาน้องๆปรับกำลังขยายที่ หนึ่งร้อยเอ็กซ์ เนี่ย น้องๆจะต้องใช้แค่ปุ่มไฟล์ adjustment knob ในการปรับเท่านั้นนะครับผม อันที่จริงก็ใช้ปุ่มไฟล์ตั้งแต่ สี่สิบเอ็กซ์ เป็นต้นมานะครับ ห้ามห้ามใช้ cross adjustment knob เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเลนส์กับ กระจกสไลด์ตัวนี้ มันสัมผัสกันแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ โอเคครับ พอเราได้ค่าอย่างนี้เราก็จดลง ใน ตารางบันทึกผลนะครับ วิธีการเก็บให้น้องๆ อ่า เลื่อน stage อ่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลนส์ใกล้วัตถุก่อนนะครับผมปรับมาที่กำลังขยายต่ำสุดก็คือ สี่เอ็กซ์ เนาะแล้วจากนั้นเลื่อน stage ลงมาต่ำสุดครับ แบบนี้นะครับ วิธีการเลื่อน stage ลงมาต่ำสุดเราก็หมุนที่ cross adjustment knob นะครับ ลงมาต่ำสุดแบบนี้ แล้วก็ นำกระดาษเช็ดเลนส์นะครับ อาจจะพับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เช็ดเบาๆที่ เลนส์กำลังขยายที่ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับ เพื่อเราซับ ซับ immersion oil ออกจากเลนส์นะ ประมาณนี้นะครับ ซับจนกว่าตรงกระดาษเราจะไม่มีน้ำมันติดออกมาแล้วนะครับ แล้วจากนั้นก็เอาสไลด์ออกมา ทำความสะอาดนะครับ ก็เช็ดน้ำมันออกเลย ซับน้ำมันนะครับ โอเคนะครับ ครับ ลำดับถัดไปจะเป็นการ วัดขนาดจุลินทรีย์นะครับผม โดยในครั้งนี้พี่จะใช้ตัวอย่างเป็นพาราเมเซียมนะครับ ซึ่งวิธีการวัดขนาดจุลินทรีย์นั้น เราก็จะใช้แค่ Ocular Micrometer นะครับผมที่เราได้วัดสเกลแล้วว่ามีขนาดเท่าไหร่เนาะ โดยใน ตารางบันทึกผล ที่สามนะครับ ตารางบันทึกผลที่สามเขาให้วัดกำลังขยายที่ สี่สิบ เอ็กซ์ นะครับผม ดังนั้นขั้นแรกเราก็ต้องหาภาพที่กำลังขยาย สี่สิบ เอ็กซ์ ให้ได้ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้พี่ได้แล้วนะครับ วิธีการวัดของเราก็คือ จะทำการวัดด้วยกันทั้งหมด สาม ซ้ำ ก็คือในหนึ่งสไลด์เนี่ยเราทำการวัดจุลินทรีย์ทั้งหมด สาม ตัวเนาะ โดยแต่ละตัวนั้นเราจะวัด ด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวของจุลินทรีย์นะครับผม จากแล้วก็บันทึกผลลงในตารางได้เลยนะครับ โอเคครับ ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเก็บกล้องนะครับผม ก็น้องๆก็หมุน Objective Lens นะครับ ให้มาในตำแหน่งกำลังขยายที่ต่ำที่สุดนะครับ ก็คือ สี่เอ็กซ์ เนาะ แล้วก็จากนั้นเลื่อน stage ลงครับ เลื่อน stage ลงให้สุดครับ แล้วก็ทำการปิดไฟ อันนี้ปุ่มปรับไฟนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ปิดสวิตช์ จากนั้นเอาสไลด์ออกครับ อ่ะ วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ อ่า Ocular Micrometer ของเรานะครับผม น้องๆก็ถอดออกมาได้เลย แล้วก็แกะออกนะครับ อันนี้พี่ทำมือเดียวนะครับ มันจะแกะยากหน่อยโอเคครับ ก็แกะออกมาแล้วก็เก็บใส่ในกล่องเหมือนเดิมนะครับ ภายในกล่องของเรามีเข็มอยู่เนาะ เดี๋ยวเอาเข็มใส่คืนที่เดิมนะครับ แต่เก็บอันนี้ก่อน เก็บ Ocular Micrometer ก่อนนะครับ ก็ห่อไว้ในกระดาษเหมือนเดิม อย่างนี้นะครับ ก็ส่วนเข็มใส่คืนที่เดิมได้เลยนะครับ มันจะมี อ่า ร่องของเขาอยู่นะครับ นะครับ จะมีร่องอยู่ เราไม่ต้องเอาจิ้มลงไปลึกข้างล่างนะครับ อ่า แล้วก็ปิดฝา เก็บกล้องเหมือนเดิมครับ แล้วก็ถอดปลั๊ก สำหรับการวัดจุลินทรีย์ก็มีวิธีการวัดดังต่อ เอ้ย แค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับ